สวัสดีท่านผู้ชมท่านนะครับผมอยู่ผม merrust และตอนนี้เราก็อยู่กันใน Minecraft กันนะครับผมนะท่านผู้ชมรู้จัก The End หรือเปล่าครับใช่แล้วมันก็คือสถานที่จบเกมภายในเกม Minecraft และมี Enderman เยอะมากเอ้ยเดี๋ยว Enderman เยอะมากและในวันนี้ผมก็จะพาไปดู สิบ เรื่องน่ารู้เกี่ยวกับ The End ภายในเกม Minecraft มันจะมีอะไรกันบ้างเราก็ไปดูกันเลยป้ายเดี๋ยวก่อนนะขอบินก่อนปุ๊บ เย่ เรื่องที่หนึ่งในวันที่ สิบสี่ มิถุนายน ปีคศ สองพันเก้า Notch ได้กล่าวว่าโหมดเอาชีวิตรอดควรมีเป้าหมายบางอย่างในการเล่น ซึ่งถึงแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องที่สนุกที่ได้เห็นว่าผู้เล่นสามารถอยู่ในโหมดเอาชีวิตรอดได้นานแค่ไหน แต่มันก็อาจมีความจำเป็นในการกำหนดเป้าหมายบางอย่างที่ยิ่งใหญ่ เอาง่ายๆก็คือหาอะไรผู้เล่นทำนั่นแหละ ก็เลยต้องกำหนดเป้าหมายในการเล่นเกมให้ชัดขึ้น ซึ่งก็อาจจะเป็นการฆ่าสิ่งมีชีวิตชั่วร้ายที่ตัวใหญ่มากในระยะเวลาอันสั้น ซึ่งในปัจจุบันก็คือการฆ่า Ender Dragon แน่แหละ เรื่องที่สอง ใน Minecraft In Depth เวอร์ชัน ศูนย์จุดสามหนึ่ง ก็ได้เพิ่มระบบแผนที่ที่มีชื่อว่า Floating ซึ่งจะเป็นรูปแบบพื้นฐานของแผนที่ที่เต็มไปด้วยหมู่เกาะลอยฟ้า ก็ประมาณว่าคุณอยู่บนเกาะที่ลอยอยู่เหนือก้อนเมฆนั่นแหละ และผู้เล่นสามารถตกลงมาจากเกาะแล้วตายได้ ใช่ นั่นแหละ ข้างล่างมันเป็นน้ำ ซึ่งภายหลังรูปแบบแผนที่นี้ก็ได้ถูกลบออกไป และต่อมาในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม ปีคศ สองพันสิบเอ็ด Notch ก็ได้ทวิตรูปภาพมิติ Sky Dimension ซึ่งจะเป็นภูมิประเทศหมู่เกาะลอยฟ้า และมีทุกอย่างเกือบเหมือนโลกปกติ แต่ภายหลังมิตินี้ก็ได้ถูกถอนออกไปด้วยเหตุผลบางอย่าง ซึ่งรายละเอียดส่วนใหญ่จะอยู่ในคลิป เจ็ด เรื่องน่ารู้เกี่ยวกับเตียงนอน สำหรับใครที่อยากรู้ว่ามันถูกเอาออกไปทำไมอะนะ และในวันที่ เจ็ด ตุลาคม คศ สองพันสิบเอ็ด Notch ก็ได้ทวิตรูปภาพรูปแรกของ The End และมังกรที่อยู่ในนั้นออกมาสู่สาธารณะเป็นครั้งแรก และอีกไม่กี่วันต่อมา แนวคิดของ Sky Dimension ก็ได้ถูกเปลี่ยนเป็น The End อย่างเป็นทางการ และพร้อมใช้งานตั้งแต่ใน Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ ส่วนวิธีการไป The End ก็ต้องพลิกแผ่นดินตามหาเอาสำหรับเวอร์ชันนี้ เรื่องที่ สาม ใน Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดสามจุดหนึ่ง ก็เป็นเวอร์ชันแรกที่ตัวเกมได้ใส่ End Portal ลงไปในช่องเก็บของในโหมดสร้างสรรค์ เพื่อให้ง่ายต่อการไป The End ซึ่งเวอร์ชันก่อนหน้านั้นจะเป็นต้องพลิกแผ่นดินตามหากันเอาเอง และใน Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดสามจุดหนึ่ง ก็ได้เปลี่ยนสีท้องฟ้าของโลกใน The End ให้เป็นโทนที่มีสีม่วงมากขึ้น ซึ่งเวอร์ชันก่อนหน้านั้นจะเป็นสีที่แบบดูพังๆหน่อย ซึ่งก็ตามที่เห็นเนี่ยแหละ เรื่องที่ สี่ วิธีการไป The End ในโหมดเอาชีวิตรอด สิ่งสำคัญอย่างแรกที่คุณต้องหาเลยก็คือ ไข่มุก Ender Pearl ซึ่งสามารถหาได้จากการฆ่า Enderman หรือจะแลกกับ Villager อาชีพ Cleric แต่จำเป็นต้องเป็นระดับ Expert ขึ้นไป หลังจากที่คุณหา Ender Pearl ได้จำนวนตามที่ต้องการแล้ว อย่างที่สองที่คุณต้องหาก็คือ Blaze Rod ซึ่งก็อาจจะใช้เยอะหน่อย หรือไม่ก็ตามจำนวนที่ผู้เล่นอยากได้แหละ และหลังจากผู้เล่นทำการฆาตกรรมหมู่ Blaze เสร็จ ก็นำ Blaze Rod ที่ได้นำมาบดเป็นผงในช่อง craft คุณก็จะได้ Blaze Powder ออกมา และหลังจากนั้นก็ให้นำ Blaze Powder ไปผสมกับ Ender Pearl คุณก็จะได้ Eye of Ender ออกมา และหลังจากนั้นก็ทำการกดใช้งาน Eye of Ender มันก็จะนำทางคุณไปที่ Stronghold หรือก็คือที่ที่มีประตูมิติ The End นั่นแหละ เดินตามทางไปเรื่อยๆ สลับกับโยน และพอเดินทางถึงจุดๆหนึ่ง เมื่อคุณโยน Eye of Ender ออกไป ถ้ามันมุดเข้าใต้ดิน นั่นแปลว่าคุณถึง Stronghold เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เฉพาะ Stronghold ที่อยู่ใต้ดินเท่านั้นนะ และหลังจากนั้นก็ให้ทำการขุดลงไป และหลังจากขุดเสร็จ คุณก็ต้องตามหาประตูมิติที่อยู่ใน Stronghold แห่งนั้น ส่วนวิธีการหาก็หาไปเรื่อยๆแหละ เดี๋ยวก็เจอ และหลังจากที่เจอประตูมิติก็ให้นำ Eye of Ender ใส่ประตูมิติลงไป เพื่อทำการเปิดประตูมิติ เย่เรื่องที่ ห้า ใน The End นั้นก็มีโครงสร้างและสิ่งปลูกสร้างเหมือนในโลกปกติและใน Nether เช่นกัน ซึ่งโครงสร้างและสิ่งปลูกสร้างใน The End นั้น มันก็คือทุกอย่างที่มันอยู่ใน The End นี่แหละ ซึ่งก็จะมี เกาะศูนย์กลาง เกาะชั้นนอก เสา obsidian ซึ่งจะเรียงตัวกันเป็นวงกลมบริเวณศูนย์กลางของเกาะ Obsidian Platform เป็นแผ่น obsidian ทำหน้าที่เป็นจุด spawn ของผู้เล่นที่เข้ามาใน The End Exit Portal เป็นทางออกของโลก The End สามารถใช้งานได้หลังจากฆ่ามังกร และยังสามารถชุบชีวิตมังกรได้อีกด้วย โดยการวาง End Crystal ตามจุดต่างๆให้ครบ สี่ จุด End Gateway สามารถพบได้หลังจากฆ่า Ender Dragon และ End Gateway จะเพิ่มทุกครั้งหลังจากฆ่า Ender Dragon ซึ่งจะมีได้สูงสุด ยี่สิบ ทาง จะเรียงต่อกันเป็นวงกลม End City มันก็คือ End City นั่นแหละ End Ship จะอยู่ใน End City ในบางที่ ต้นคอรัส เอาเถอะไปข้ออื่นดีกว่า เรื่องที่ หก ใน The End นั้นก็จะมีสิ่งมีชีวิตอยู่ สาม ตัวด้วยกัน ซึ่งก็จะมี Ender Dragon Enderman และตัว Shulker ซึ่งมันก็มีอยู่แค่นี้แหละ เรื่องที่ เจ็ด ใน The End นั้นก็มี biome อยู่เช่นกัน ฟังไม่ผิดหรอกครับท่านผู้ชมนะ ใน The End นั้นมีมากกว่า หนึ่ง biome ซึ่งตอนแรกผมก็ตกใจเหมือนกัน มันไม่ได้แปลกนะที่จะมีมากกว่า หนึ่ง biome แต่บาง biome มันก็ไม่รู้ว่าจะมีไปทำไม ซึ่งก็จะมี biome The End Biome End Highland สังเกตง่ายๆ ก็คือจุดที่มีต้นคอรัสเกิดนั่นแหละ Biome End Midland สังเกตง่ายๆ ก็คือจุดที่ไม่มีต้นคอรัสเกิดนั่นแหละ Biome End Barren จะอยู่แถวขอบขอบเกาะ Biome Small End Islands จะเป็น biome เกาะลอยฟ้าขนาดเล็ก เรื่องที่ แปด คุณสามารถใช้แผนที่ได้ในโลก The End ซึ่งมันก็จะมีการบอกรายละเอียดอย่างชัดเจน ยกตัวอย่างเช่น ถ้า End Crystal ของเสาต้นไหนนั้นยังไม่ถูกทำลาย ก็จะเป็นจุดสีแดงในแผนที่ แต่ถ้า End Crystal ของเสาต้นไหนนั้นถูกทำลาย จุดสีแดงในแผนที่ก็จะหายไป ส่วนในเวอร์ชัน Bedrock Edition ก็สามารถทำได้เช่นกัน แต่หมุด จี พี เอส ของผู้เล่นจะเป็นสีม่วง เรื่องที่ เก้า สิ่งที่ผู้เล่นไม่สามารถทำได้ใน The End ก็จะมีการนอนบนเตียง ยกเว้นแต่ว่าคุณจะให้ Villager นอนที่นั่น คุณไม่สามารถใช้เข็มทิศใน The End ได้ ยกเว้นแต่ว่าคุณจะเอาไปหมุดกับ Lodestone ถึงจะสามารถใช้งานได้ คุณไม่สามารถใช้นาฬิกาในโลก The End ได้ เพราะว่าใน The End นั้นไม่มีระบบกลางวันกลางคืน คุณไม่สามารถสร้างประตู Nether ใน The End ได้ ยกเว้นแต่ว่าคุณจะใช้คำสั่งบังคับเอา เรื่องที่สิบ คุณสามารถต่อบล็อกไปเกาะอื่นๆของโลก The End ได้ ซึ่งจะมีระยะห่างประมาณ หนึ่งพัน บล็อกโดยเฉลี่ย ถ้านับจากเกาะศูนย์กลางอะนะ แล้วคุณก็สามารถต่อบล็อกไปทิศทางไหนก็ได้ ก็จะพบกับเกาะอื่นๆในโลก The End เหมือนเดิม นี่ครับท่านผู้ชมนะ นี่คือ the end และนั่นก็คือเรื่องทั้งหมดที่ผมนำเสนอในวันนี้ โอเค ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับนะ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดการแจ้งเตือนใหม่จากช่องกันนะครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายเสือครับ บาย เย่